الحمد لله الحمد لله الذي نزل على عبده الكتاب ليكون ذكرا وتذكيرا أحمده سبحانه على إنعامه إجلالا له وإقرارا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله للعالمين رحمة ومبشرا ونذيرا اللهم صل على نبيك المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم عليهم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องที่รักยิ่ง ฮาดิรีนผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตา ทุกๆท่าน วันศุกร์ เป็นวันพิเศษประจำสัปดาห์ ของพวกเราทุกคนที่เป็นชาวมุสลิมอัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่อ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรามีโอกาสได้มา รวมตัวกันชุมนุมกันในมัสยิดสถานที่ที่ดีที่สุด เป็นบ้านของ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์อีกครั้งหนึ่ง วันศุกร์มีความพิเศษหลายประการมากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา หนึ่งในจำนวนความพิเศษประการหนึ่งซึ่งเราหลายคน ลืมหรือยังไม่เคยทำ ก็คือการขอดุอา การที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเราในวันศุกร์ ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหะดีษที่รายงานจากอบูซะอีดกับอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุมา กล่าว กล่าวรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะฟิลจุมุอะติซาอะตัน ลายัสอัลุลลอฮะลอับดุฟีฮาชัยอัน อิลลาอาตาฮุลลอฮุอียาห์ แท้จริงแล้วในวันศุกร์นั้นมีชั่วโมงหนึ่ง มีช่วงเวลาหนึ่งที่บ่าวคนใดคนหนึ่งไม่ว่าเขาจะขออะไรจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็จะได้รับอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานให้กับเขา ในบางรีวายัตจริงๆแล้วมีการอธิบายหลายทัศนะด้วยกันว่าเวลานั้นน่ะคือช่วงไหน ช่วงเวลาไหน แต่ ในริวายัตบางริวายัตเนี่ยท่านนบีบอกว่าวะฮิยะ บะดัลอัศรี ช่วงเวลาหลังจาก ละหมาดอัศรี นี่คือความพิเศษประการหนึ่งของวันศุกร์พี่น้องครับ นอกจากนี้ทุกวันศุกร์เราจะมารวมตัวกันเพื่อฟังคำตักเตือน และคำสอน จากคุฏบะฮ์ก็ดีหรือจากคนที่มาให้นาซีฮัตเราในวันศุกร์ก็ดี พี่น้องเคยสงสัยไหมครับว่าเหตุใดที่อิสลามกำหนดให้เราต้องมาละหมาดวันศุกร์ และละหมาดวันศุกร์ก็ไม่เหมือนกับละหมาดซุฮรทั่วๆไปเราต้องฟังคุฏบะฮ์ก่อน เหตุใดที่เราต้องฟังคำนาซีฮัตตักเตือนอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ซุบฮานัลลอฮ์ การตักเตือนการสั่งเสียกันเนี่ยในอิสลามเป็นหลักการที่สำคัญมาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัดดีนุนนะซีฮะห์ ศาสนาก็คือการตักเตือนเป็นหัวใจของศาสนา อิสลามเป็นศาสนาแห่งการสั่งเสียซึ่งกันและกัน สะกิดเตือนกัน สนับสนุนกันในความดี ช่วยกันบอกกล่าวในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และนี่ก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดมาเป็นบทบัญญัติตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ยุคแรกของการกำเนิดอิสลามจนถึงทุกวันนี้และจนถึงวันกิยามะฮ์ หน้าที่ประการสำคัญอย่างหนึ่งของมุสลิมทุกคนก็คือ ต้องฟังการสั่งเสียจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างน้อยที่วาญิบ สัปดาห์ละครั้ง นอกจากนี้ การสะกิดเตือนกันท่านนบีได้เคยเปรียบเอาไว้ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคำเปรียบที่ไม่มีคำเปรียบเทียบใดจะงดงามมากไปกว่านี้อีกแล้ว กล่าวอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม อัลมุอ์มินุมิรอาตุลมุอ์มิน ผู้ศรัทธาเป็นกระจกสะท้อนเงาระหว่างผู้ศรัทธาด้วยกัน การตักเตือนก็เหมือนกับการที่เราส่องกระจก เราไม่สามารถที่จะมองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองทุกวันเราจะต้องส่องกระจกเพื่อจะดูว่าหน้าตาของเราเป็นยังไงผมเผ้าของเราเป็นยังไงเราจะหวีผมยังไงให้ดูหล่อให้ดูสวย เราสามารถที่จะส่องกระจก เราให้ความสำคัญกับการส่องกระจกเพื่อที่จะดูร่างกายของเราว่ามันไม่ดีตรงไหนบ้างและเราจะได้ปรับปรุงแก้ไข แต่พี่น้องเคยส่องกระจกหัวใจของพวกเราหรือเปล่าครับ การส่องกระจกร่างกายเราเอากระจกมาส่องได้แต่หัวใจของเราว่ามันผิดพลาดตรงไหน มันก้าวร้าวตรงไหนมันหันเหตรงไหนมันเบี่ยงเบนตรงไหนเราจะเอาอะไรมาส่อง และนี่ก็คือคำพูดที่มหัศจรรย์มาก จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุมินเป็นกระจกให้กับพี่น้องของเขา คำพูดจากพี่น้องของเราเป็นตัวสะท้อนให้เราเห็นว่าตอนนี้เรากำลังเดินไปทางไหน ถ้าเรากำลังเดินไปในทางที่ดีเราจะได้ส่งเสริมให้เดินต่อไป แต่ถ้าเรากำลังเดินผิดพลาดคำเตือนจากพี่น้องก็จะเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่าเรากำลังจะผิดพลาดเราก็ต้องกลับมาสู่เส้นทางที่มันถูกต้องตามบทบัญญัติของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอักบัร การเตือนกันเนี่ยมาชาอัลลอฮ์ ในอดีต ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาสามัญมากในชีวิตประจำวันของบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเลยสำหรับซอฮาบะห์ เราจะเห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตักเตือนสะกิดใจบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย ในโอกาสต่างๆสม่ำเสมอ บางทีท่านนบีก็เตือนแบบตัวต่อตัว เป็นรายบุคคล ลากมือมาจับมือมาแล้วก็เตือนกัน ให้คำนะซีฮะห์ซึ่งกันและกัน บางทีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เตือนกันเป็นกลุ่ม หลังละหมาดบ้าง ในที่ชุมนุมเวลากินข้าวท่านก็เตือนเวลาขี่พาหนะท่านก็เตือนเป็นเรื่องปกติ เพราะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะไป ทำร้ายซึ่งกันและกันเป็นเรื่องของการมอบความรู้สึกดีๆให้กัน นี่คือมุมมองของการนะซีฮะห์ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกโอกาสที่เหมาะสมท่านจะไม่ปล่อยให้มันล่วงเลยไปนอกจากจะต้องมีการให้ซอฮาบะห์ได้รับฟังคำสั่งเสียของท่านอยู่เสมอ คำตักเตือนและคำสั่งเสียของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ออกมาจากหัวใจ ออกมาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ต้องการให้ซอฮาบะห์ได้รับสิ่งดีๆต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้มันเป็นสิ่งที่ดีต้องการให้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วดีมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าซอฮาบะห์เนี่ยไม่ใช่แค่ไม่เบื่อที่จะฟังคำสั่งเสียจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นนะครับ นอกจากจะไม่เบื่อแล้วยังมีความภูมิใจ เวลาที่ มีคำสั่งเสียโดยเฉพาะเป็นคำสั่งเสียรายบุคคล ซอฮาบะห์บางท่านอย่างเช่นอบูดารดาอบูฮุไรเราะห์อบูซัร อานัสบินมาลิกหรืออีกหลายๆท่านเนี่ยเรามักจะได้ยินคำพูดของบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้ว่าอัลซานีคาลีลี มาชาอัลลอฮ์ ที่รักของฉันได้สั่งเสียฉันเอาไว้ ภูมิใจ กับการได้รับโอวาท จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่แค่ไม่เบื่อหรือไม่ใช่ปฏิเสธไม่ใช่หน้าบึ้งตึงเวลาที่ท่านนบีเตือนพวกเขาจะเปิดใจรับอย่าง เต็มใจมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรไม่เพียงแค่นั้น คำตักเตือนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับซอฮาบะห์เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่พวกเขาเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในชีวิตของพวกเขาจนกระทั่งเสียชีวิต และเราจะเห็นบางคนซอฮาบะห์บางคนไม่ใช่แค่ รอ ว่าท่านนบีจะตักเตือนหรือให้โอวาทเมื่อไหร่ ไม่ใช่แค่รอว่าวันไหนท่านนบีจะสั่งเสียบ้างหรือโอกาสไหนท่านนบีจะมาบอกกล่าวกับเขาบ้างไม่ใช่ เข้าไปหา เข้าไปเหมือนคนที่กำลังจะขอคำปรึกษา จากผู้รู้จากคนที่มีความรู้ ไปขอ เหมือนกับที่ฮะบีบอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าจาอะรจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาละเอาซินี เอาซินียารอซูลุลลอฮ์ เข้าไปหาท่านนบีและพูดกับท่านนบีว่าเตือนฉันหน่อยเถิด สั่งเสียฉันหน่อยเถิดยารอซูลุลลอฮ์ แล้วพูดอย่างนี้หลายครั้ง ท่านนบีก็ตอบเขาไปว่าลาตักดับ อย่าเป็นคนที่โมโห อย่าเป็นคนที่ชอบโกรธ ยังไม่พออยากจะได้อีกเอาซินี่ทวนครั้งที่สองท่านนบีก็ตอบกลับไปคำเดิมลาตักดับ อย่าโมโห ไม่พอขอสามครั้งเอาซินี่ยารอซูลุลลอฮ์ให้นะซีฮัตกับฉันหน่อยเถิดยารอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีก็ยังตอบคำตอบเดิมลาตักดับอย่าโมโห มาชาอัลลอฮ์ พวกเรามีกี่คนที่ทำเหมือนกับซอฮาบะห์คนนี้ มีความรู้สึกว่าตัวเองบกพร่อง มีความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีความเติมเต็มในความรู้ก็ดีในอามัลก็ดีแล้วเข้าไปหาคนที่เราสามารถจะรับคำปรึกษาจากเขาและไปขอจากเขาว่าเอาซินี่สั่งเสียฉันหน่อยฉันจะได้ยึดมั่นเอาไว้ฉันจะได้ปฏิบัติเพื่อความสุขความสำเร็จของฉันเองอัลลอฮฺอักบัร แน่นอนว่าการเตือนกันบางครั้งอาจจะขมบ้าง อาจจะเจ็บปวดบ้างเป็นธรรมดาแต่เราก็จำเป็นที่จะต้องฝืนอม ยาขมนี้เพื่อเยียวยาหัวใจของเราเหมือนเวลาที่เราไปหาหมอ เจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอไปขอคำปรึกษาจากหมอแล้วไปเที่ยวเถียงหมอได้ไหม ไม่ฟังคำที่หมอพูด ไม่ฟังคำที่หมอบอกอาการเราแล้วเราโกรธเวลาที่หมอบอกอาการเราว่าตัวเองป่วยตรงนั้นตัวเองป่วยตรงนี้เราโกรธหมอได้หรือเปล่าไม่มีใครหรอกใครที่ทำอย่างนั้นแสดงว่ากำลังเสียสติ ในเมื่อหมอเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญที่จะบอกเราได้ว่าเราอาการของเราตอนนี้มันเป็นอย่างไรมีเหตุอันใดที่เราจะไปโกรธหมอ และทำหน้าบึ้งใส่หมอในเมื่อหมอรักษาเราเพื่อ ให้เราหายเป็นปกติดีเช่นเดียวกัน เรื่องหัวใจก็เช่นเดียวกันเรื่องศาสนาก็เช่นเดียวกันคำตักเตือนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านอัลกุรอานผ่านหะดีษล้วนแล้วแต่เป็นคำตักเตือนที่ต้องการยกระดับเรา ต้องการเยียวยาหัวใจของเราอัลกุรอานลงมาเพื่อเยียวยาหัวใจของเรา ท่านนบีไม่พูดคำใดนอกจากท่านจะเห็นว่าคำนั้นมีประโยชน์ต่อเราและท่านจะไม่ห้ามอะไรนอกจากว่าสิ่งนั้นจะต้องให้โทษกับเราอย่างแน่นอนการไม่ยอมรับคำเตือน การปฏิเสธ คำสั่งเสีย อาจจะเป็นความยโสประการหนึ่งซึ่งอันตรายมาก นอกจากจะไม่ให้ประโยชน์อะไรเลยมันยังขัดขวางไม่ให้เรารับสิ่งดีๆ ในหะดีษบทหนึ่งที่น่ากลัวท่านนบีบอกว่ายังไงลายัดคุลุลญันนะตะมันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาลุซัรเราะตินมินกิบริน ไม่มีทางที่คนคนหนึ่งจะได้เข้าสวรรค์ ถ้าในหัวใจของเขา มีความยโสโอหังอยู่แม้เพียงขนาดเท่าเมล็ดผักมิสกาลุซัรเราะห์ เล็กมากเท่าฝุ่นถ้ายังมีความยโสโอหังมีความตะกับบรอยู่ไม่มีทางที่จะได้เข้าสวรรค์ผู้ชายคนหนึ่งได้ถามท่านนบีว่าอินนัรรจุละยุฮิบบุอันยะคูนะซาบุฮุฮัสนันวะนะลุฮุฮัสนะกาลอินนัลลอฮะญะมีลุนยุฮิบบุลญะมาล ตะกับบรในมุมมองของอิสลามคืออะไร บางคนอาจจะมองว่าคนที่ยโสคนที่หยิ่งก็คือคนที่ใส่เสื้อผ้าสวยๆหรูๆแล้วก็ไปอวดกับคนอื่นไม่ใช่ ท่านนบีบอกว่าคนที่แต่งตัวดีเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาชอบไม่มีปัญหาอัลกิบรุบะตะรุลฮักกิวะฆะมะตุนนาส ความหยิ่งยโสที่แท้จริงก็คือการปฏิเสธความถูกต้องการไม่ยอมรับความจริงและการดูถูกคนอื่นวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين.
اللهم صل على الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أو أعوانه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับการตักเตือนซึ่งกันและกันมีประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับผู้ศรัทธา ไม่อย่างนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็คงไม่สั่งเราวะซักกิร ฟะอินนัซซิกราตันฟะอุลมุอ์มินีน จงให้การระลึกตักเตือนซึ่งกันและกันเถอะเพราะการเตือนกันและกันมีประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่ศรัทธา มันอาจจะไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่มีความศรัทธาอยู่ในใจ ถ้าเราอยากจะได้รับประโยชน์จากการตักเตือนต้องปรับหัวใจของเราให้เปี่ยมด้วยศรัทธาก่อนและมันก็จะก่อเกิดประโยชน์ในชีวิตของเราอย่างแน่นอน การเตือนกัน การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความขาดทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขาดทุนในโลกอาคิเราะห์วัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักกีวะตะวาศอบิศศอบรขอสาบานด้วยกาลเวลา มนุษย์นั้นอยู่ในความขาดทุนยกเว้นใครบ้างอัลลซีนะอามานูคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์วะอามิลุศศอลิฮาตคนที่ทำความดีต่างๆวะตะวาศอบิลฮักกีพวกเขาสั่งเสียกันในเรื่องที่เป็นความดีงามวะตะวาศอบิศศอบรีและยังให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้มีความอดทนในการดำรงตนเป็นมุสลิมที่ดีในการละทิ้งสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาในการอดทนต่อบททดสอบต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นมาร่วมกันแสวงหาคำสั่งคำสั่งเสียส่วนตัวของเราเอง ลองให้ดูลองลองเช็คดูว่าตัวเองมีอะไรบ้างที่เป็นคำสั่งเสียประจำใจ เหมือนที่ซอฮาบะห์บางคนมีคำสั่งเสียประจำตัวจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราทุกคนไม่อยากมีคำสั่งเสียของตัวเองเลยที่เราจะปฏิบัติจนกว่าเราจะเสียชีวิตเป็นแนวทางเป็นแสงเทียนเป็นแสงประทีปที่จะนำทางเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการยึดมั่นในคำสั่งเสียนี้ พี่น้องครับ การสั่งเสียและการยึดมั่นกับคำสอนของอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการเพิ่มกำลังใจเป็นการทำให้เราสามารถที่จะเดินทางข้ามฝ่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเราเพื่อกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อความสำเร็จและความผาสุกของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอินชาอัลลอฮฺตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตوالمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان اللهم اهد قومنا فإنهم لا يعلمون اللهم اهدنا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم วะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน